อืม น้องน้ำตา
อืมอืม อืม อืมอืมอืม สายพันหนึ่งหมดแล้ว สายพันหนึ่ง
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ มาวันนี้เราจะมาเล่นเซตสุดท้ายของปีนะครับ ผมจะปิดตรงนี้นะก็คงสุดท้ายแหละ ไลฟ์ที่แล้วไลฟ์ไม่จบ ขอโทษขอโทษขอโทษจริงๆนะทุกคน หลุดหลุดไม่มีอะไรบ้าง ชึบ มานะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเซต ที่ไม่เน้นแต้มนะวันนี้เราไม่เน้นแต้มนะคะแต่ว่าก็อยาก
อืม
เล่นให้ได้เยอะที่สุด
โอมโอมมันพูดเมื่อคืนมันจะซื้อไอแพดให้
โอ้
มันบอก
ใช่เมื่อคืนทำคลิป
ใครจะซื้อให้อะ
มันมันก็จะ
เดี๋ยวเก็บเอง
โอ้ยเขาไม่ซื้อให้หรอก
ไร้สาระ
มันบอกว่าคอมนี้ทำงานไม่ได้มันช้า
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
มันช้า
ไม่เกี่ยว iPad ยิ่งทำอะไรไม่ได้เลย
ก็นั่นแหละก็เลยอู้ก็บอกอยู่ว่า
ซื้อโน้ตบุ๊กกูบอก
มันถ้า ซื้อโน้ตบุ๊กดีกว่าถ้าจะซื้อทีนี้โน้ตบุ๊กมันเท่าไหร่
หมื่นกว่าบาทหมื่นห้าก็ซื้อได้แล้ว
หมื่นห้าใช่ มันราคาพัฒนาการมาก
บอกสิ บอกเขาสิ
เออ
อยากก็บ่นแล้วเขาก็
ก็นั่นแหละบอกว่ามันคุยอยู่นะบอกอยู่ยายหมายายแดง
บอกอยากได้โน้ตบุ๊กแค่นั้นแหละจบ
บอกอันนี้มันทำงาน ไม่ได้บอกเลย
อันนี้มันเครื่องมันช้าบอกงี้
อืม
คือมันช้า
ป้าก็จะได้ยกบัตรให้บาสไป
บ๊ายบาย
เขาจะซื้อให้เวลาเขาบอกว่าไง
ไม่เขาไม่น่าจะซื้อให้หรอกเพราะว่าเขาครั้งที่แล้วเราก็ถามเขาไปแล้วเขาก็บอกให้ใช้เงินตัวเองซื้อ
เขาก็พูดด้วย
ว้าแต่หน้า
เองอะไรเงี้ยก็คือแบบน่าสม
เงินตัวเองทำงานมีเงินเดือนไง
น่าสมน้ำหน้าที่สุดตัวเองอะไรเงี้ย ก็
มันหน้าเลยวะ
ก็เลยคิดว่า
ถ้างั้นก็มีใช้เท่าที่มีไปก่อนแล้ว
รอปีหน้าเลย
ตัวเองยังไม่มีงานทำมีเงินเดือนจะเอาไหน
อืม อืม
เดี๋ยวไปกดกดกดหมดพอดี
อืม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 
ห้าร้อยกว่าล้านนะทุกคนปาวันนี้ก็ต้องได้สักประมาณเอ่อ พันละกันสักพันล้านนะ ไม่ไม่เป็นคลิปปีใหม่ซึ่งเพราะฉะนั้นเราก็จะ เล่นตามที่เล่นนะคะตามที่มันเนาะโอเคมาเลย ใส่หมอได้ทั้งคนก็เต้นดีมันไม่ได้ว่าแย่นะเพลงก็ได้อยู่นะ ไม่ใช่เหรออาจจะเกินร้อยล้านอยู่มั้งไม่ไม่รู้ ไม่รู้เลยคิดเยอะมาก ชิ
ลอง
ก็ ผู้ชน ผู้ชนรีได้ไหมขอรีนะ ขอเปลี่ยนเป็นฉลามเชอร์เบตแล้วกันทุกคนไม่ไหวอะสิ่งเนี้ย เกินมาก ได้แปดสิบล้านเองอะเล่นมาจนจะจบแล้วเนี่ยเพิ่งได้แปดสิบล้านก็ เดี๋ยวคิดดูอีกทีนะเพลงนี้เพลงนี้ชอบมาก ตีโนก็ตีไว้หน่อย อย่าทำอะไรก็กลัวไปก่อนอย่าเชื่อก็กลัวไปก่อนไม่กับบอกว่าเราจะได้รัก ให้แค่ว่าฟังใจ
ต้องอีกไหมเนี่ย
พอแล้ว
ใจฉันไม่กล้ารักสิอาจจะเสียใจ
มันมีมด
อย่าจะฝันไม่ต้องกลัวเสียงใคร
อืม
ก็เชื่อในฝันและฟังเสียงหัวใจ คงมันเสียงใจมันหนักเสียงทุกสิ่งมันจะยากเท่าไรอ๋อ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  มันไม่ยากเท่าไรอ๋อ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  โอ้ยไม่ใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันไม่ใช่จะฟังยังไงใจที่ใจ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 จะทำไม เสียง มันจะยากเท่าไรอ๋อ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  มันยังไปไม่ยากเท่าไร มันยังไม่ใช่จะทำยังไง มันไม่ใช่ จะทำไม มันมีเสียงใจใจ มันยังไปไม่ยากเท่าไร ทุกคน ก็คือเซตส่งท้ายปีเนี่ยเราไม่เน้นแต้มนะครับเนี่ยก็จะทำให้ดีที่สุดละกันนะครับก็ จะบอกว่าเซตส่งท้ายปีเนี่ยผม ตัดเล่นเองเพราะผมว่าผมมองว่ามันดูแบบ ถ้าเราจะไปกอดเซตแล้วมาเล่นแบบตึงๆอ่ะมันมันไม่ดีเข้าใจปะ เออมันมันไม่ดีไม่ดีอ่ะเออผมรู้สึกว่าเป็นเซตสุดท้ายแล้วอ่ะเซตสุดท้ายของปีแล้วก็เลยว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็จะเล่นเซตที่อยากเล่นมากๆแล้วก็ อีกเบเอาหนึ่งก็เดี๋ยวจะไปจัดเซตก่อนนะคะก็เดี๋ยวหาคุกกี้ที่ อยากที่จะเอากลับมาเล่นในเบเอาหน้านะครับก็เดี๋ยวรอติดตามชมได้เลยนะครับนะก็สิบสองพัดเนาะก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะ รอดูแล้วกันนะคะว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับในลำดับต่อไปจะเป็นยังไงนะครับ ก็อยากเอากลับมาเล่นอยู่นะครับหลายๆตัวเลยนะในหลายๆตัวเลยก็หลายตัวเลยแหละ ไม่ได้ว่าในหลายๆตัวหลายตัวเลยแต่ว่า ดูเบลอะมันมีแค่สิบกว่าพัดก็เลยว่า แค่นี้ก่อนละกันนะครับโอเคเนาะ มีแค่หน่อย อยากทำอะไรก็กลัวไปก่อนอยากจะรักและกลัวไปก่อนไม่กล้าบอกใครจะได้รักไหน อยากจะฝันและฝันไปก่อนใช่ไหมแต่นี้ก็ลองดูก่อนว่าอาจจะเสียก็อาจจะดีก็เสียได้ถ้าไม่ได้ฝันมันก็คงเบื่อจะตาย จะรักก็ไม่ได้หนักใจใครใครจะบอกว่าไม่แต่ใจมันบอกว่าได้อยากจะรัก ก็ไม่กล้ารัก อยากจะฝัน ใครก็เชื่อในฝันและฟังเสียงหัวใจ ไงฉันก็ใจของฉันไปทำมือเซตนี้จะบอกว่า มันดีเลยนะมันดีเลยอะมันแบบ มันดีอะเข้าใจปะ คือมันดีอะมันดีมันดีมันดีมากนะครับ เรื่องคุกกี้ได้ถูกมากนะแต่ผ่านต่อไปผมขอไม่เล่นน้องตัวนี้ได้ไหมอ่ะขอไปเล่นเป็นไอ้นั่นอ่ะครัวซองนะเออ น้องตัวนี้มันแบบไม่โดนปรับอะไรเลยอ่ะก็เลยว่าแบบมันกากโอ้ยชน โอ้ยพูดไม่ถึงพูดไม่ถึงห้าวิชนแล้ว ว่าฉันคือคนที่ใช่อะมีฝันหรืออยู่เฉยๆก็คงเป็นได้แค่ฝัน มันก็คงเบื่อจะตาย มาทุกคนวันนี้ต้องเล่นให้ได้ถึงผัดที่สิบนะครับ อยากได้ไอ เออ ได้ไอพีนะคะไม่ได้ทำไม ขอร้อง โอเคเดี๋ยวซื้อเองซื้อเองซื้อเอง นี่ซื้อเอง ถ้าเกิดฉันไม่เข้าเหรอ โอ้โห ตกทุกคนอาจจะพลาดพลาดหน่อยวันนี้ขอโทษด้วยนะคะ มันแหลกแหลกอะทุกคนมันแหลกแหลกใช่ไหม เครื่องผมมันแหลกนะขอโทษจริงๆนะครับ กากวันนี้มันก็จะแหลกแหลกหน่อยนะขอโทษขอโทษ ตกอีกแล้วทุกคน <laughs> ตกบ่อยมาก ตกบ่อยมาก ตกทุกวันทุกคืนเลย ซับ เข้าปากปลาฉลามค่ะทุกคนตามตามตาม แต่ผมจะบอกว่าผมจะไม่เล่นซ้ำนะ พวกตัวคุกกี้พวกนี้ใน list นี้ก็จะไม่เล่นอีกแล้วนะคะ เพราะว่า list หน้าเราก็จะเล่นอีกเซตหนึ่งแล้วเนาะ ก็จะเป็นแต่ละ list แต่ละ list ไปนะครับ ซึ่งใน list นี้ก็จะมีพวกนี้ก็คืออาจจะไม่ได้เล่นแล้วนะคะ บางตัวอาจจะได้ไปซ้ำอยู่ แต่ก็ไม่เป็นไรผมจะพยายามที่จะให้มันไม่ซ้ำให้ได้นะคะ ผมจะ ไม่อยากให้มันซ้ำอ่ะ เข้าใจปะ คือแบบ ไม่อยากให้ซ้ำจริงๆนะ เออ เดี๋ยวคนดูจะได้ดูอะไรที่แบบซ้ำซากอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ คือไม่ไม่มันไม่โอเคอะเข้าใจปะ ไม่อยากไม่อยากให้คนดูได้ดูอะไรแบบซ้ำซากอะเข้าใจปะเออซ้ำซากจริงๆนะ แบบคุกกี้ตัวเก่าๆเอามาเล่นเหมือนเดิม อ่า สวัสดีครับ อ่า ไลฟ์เหมือนเดิม เล่นเหมือนเดิม ก็จะมีอะไรพัฒนาทุกคนว่าไหม ใช่ปะใช่ปะ เออ มันจะมีอะไรพัฒนา ก็ต้องเลือกเซตใหม่ๆให้คนดูดูที่แบบทุกคนทุกคนขอหยุดไลฟ์ได้ปะ เดี๋ยวขอไปเซตเครื่องแบบแบบนึงชน